เดี๋ยวนะ ไปยังเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้นี่ยัง นี่ยัง มาแล้ว เดี๋ยวเสียงเข้าแล้ว โอเค มาแล้วสดแล้ว ได้แล้ว มาแล้ว มาหรือยังมาหรือยัง <coughs> มาหรือยังครับพี่น้องวันนี้มาหรือยังครับสวัสดีครับ วันนี้ที่ต้องจัดเพราะมีเรื่องเล่านะครับมีเรื่องเล่าจากชาวเน็ต แห่แชร์กันมานะครับผม สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่รัก วันนี้น่าจะมี การ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะผมแชร์คลิปก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งอ้าว กลายเป็นอะไรซะละ เอา ไปไหนซะแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งพี่น้อง เอ้าแชร์ไม่ได้อีกอะไรของมันวะ ทำไมมันกลายเป็นอย่างนี้ โอ้งั้นก็ต้อง ลิงก์นะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง ผมไม่ได้จัดนานพอสมควรแล้ว นะฮะคงต้องจัดลิงก์ออกมาเป็นอย่างนี้เลยแล้วกัน แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อะไรใหม่การตึงแชทอีกรับทราบเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้มีเรื่องนะฮะที่จะต้องจัดก็เลยต้องคุยแป๊บหนึ่ง คัดลอกแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขอเวลานะฮะแชร์ลิงก์แชร์คลิปก่อน นะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ สดนะฮะ แป๊บหนึ่งพี่น้องแป๊บหนึ่งนะครับ รอผมไม่เกิน1นาทีนะฮะสด ทั่วไทย ตอนนี้ครับผม โอเค นะโอเคแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องผมได้แล้วได้ลิงก์แล้ว กำลังแชร์เดี๋ยวไม่เกิน1นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะฮะวันนี้มีเรื่องต้องคุย นะครับผมวันนี้มีเรื่องต้องคุย ก็เลยต้องคุยนะฮะ วันนี้มีเรื่องต้องคุยแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวนะ แชร์ไปให้ กับ โอเค ได้ละ เพิ่งได้ทราบข่าวมานะครับ จาก หลายๆท่านนะครับผม ก็เลยจำเป็นต้องมาแชร์ ให้ฟังกัน นะครับผมตอนนี้นะครับ จัดสดนะครับผม ใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไงก็ เชิญเข้ามานะครับคุยกันได้นะครับผม ใน ในตอนนี้นะครับผม อ่ะผมเรียบร้อยละ โอเคครับผม สวัสดีครับพ่อพี่น้องวันนี้น่าจะเบิ่มอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการของผม เดี๋ยวนะอ้าวเฮ้ยหายไปไหนยุ่งเลย เอาหายไปแล้วอ้าวเวน หายไปแล้ว อ้าว เดี๋ยวนะฮะ อ้าวหายไปได้ไงอ่ะ เดี๋ยวนะครับ อ้าว โอเคนะมาใหม่ละอ่ะ โอเคกลับมาละโทษทีนะครับเดี๋ยว มันยุ่งมากอะเรื่องคอมกับผมนี่ไม่ค่อยคล่องนะฮะถ้าเรื่องอาวุธนี่โอเคเลย กลับมาละ ตอนนี้ยังไม่มีพี่น้องเข้ามาทักนะครับนาซีบอกพอดีวันนี้มี เรื่องต้องคุยนะฮะ <coughs> ก็เลยต้องมาคุย ถึงเรื่องเมื่อ มีเดือนเมษา นะครับ ช่วงหนึ่ง นะครับ แล้วก็ มีช่างซ่อมสายโทรศัพท์นะฮะที่เราต้องคุยกันวันนี้3ชีวิต นะครับ ลงไปซ่อมนะครับ โทรศัพท์ ที่ ข้างล่างชั้นใต้ดิน นะครับ แล้วก็เป็นช่วงหน้าร้อนเดือนเมษาด้วยนะฮะร้อนมากนะครับช่วงประมาณเที่ยงบ่ายโมงเลย กำลังได้เลย นะฮะที่ถนนแจ้งวัฒนะ นะครับผม3ชีวิตนะครับ3ชีวิตนะครับยังไม่ได้รวมกับชีวิต ที่3ชีวิตนี้ดูแลอีกนับ10ชีวิตนะครับอาจจะเป็น หัวหน้าครอบครัวนะฮะ ลูกเต้า นะฮะที่เขาต้องดูแลภรรยาอะไรพวกนี้ก็รวมๆแล้วนับ10ชีวิต นะครับ3ชีวิตเนี่ยของผู้นำครอบครัวนะครับ ลงไปซ่อม สายเคเบิล นะฮะโทรศัพท์ ที่ถนนแจ้งวัฒนะ นะครับ หลังจากนั้นนะฮะ ก็ได้มีข่าว ทราบว่านะครับ ไอ้ขบวนตัวเหี้ยนะฮะ จะผ่าน นะครับ พอรู้ว่าขบวนตัวเหี้ยจะผ่าน อ้าวสวัสดีครับคุณรัฐ คุณรัฐสวัสดีครับคุณรัฐสวัสดีครับ <laughs> นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ต้องมีการ ปิดถนน นะฮะอันนี้เท่าที่อ่านรายละเอียดมาคร่าวๆนะครับ หลังจากนั้น ก็ ช่างซ่อมน่ะ แกก็ยังซ่อมอยู่ข้างล่างนะฮะแต่ เมื่อไอขบวนตัวพวกตัวเหี้ยจะเสด็จนะฮะเขาก็ต้องปิดฝาท่อลงไป แล้วช่วงในระยะเวลาเดือนเมษานะครับ เดือนเมษาช่วงบ่ายเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ย แล้ว ท่านผู้ชมลองคิดถึงไหมอยู่ในท่อระบายน้ำข้างล่าง เพื่อซ่อม แล้วมันร้อนขนาดไหน นะฮะวันนี้ที่ผมต้องเปิดมาเนี่ยเพราะ ได้ยินเรื่องนี้มานะฮะเลยจำเป็นต้องมาเปิด นะครับผม แล้วท่านผู้ฟังลองคิดดูนะฮะ3 คน ไปอยู่ในท่อร้อนๆนะฮะตอนบ่ายสองบ่ายโมง ของเดือนเมษา หลังจากนั้นปั๊บพอรู้ปั๊บ ตำรวจก็ต้องมารีบปิดฝาท่อ บอกว่าไม่เป็นที่เรียบร้อย ดูไม่สวยงามเดี๋ยวขบวนเสด็จเดี๋ยวผมเสียก็ปิดฝาท่อขังไว้ นะฮะ พอขังไว้ปั๊บ ข้างล่างมันไม่มีอากาศหายใจและสัญญาณก็คงไม่มีที่จะติดต่อกัน หลังจากนั้นผ่านไป ครึ่งชั่วโมงนะฮะน่าจะปิดฝาท่อไว้ตอนประมาณบ่ายโมงครึ่งนะฮะแต่ว่าเวลาอะไรพวกนี้ผมจำไม่แม่น นะครับผม หลังจากนั้นมาเนี่ย เขาบอกว่าไอ้ขบวนตัวเหี้ยเนี่ยจะเสด็จผ่านตรงเนี้ยนะฮะช่วงระยะเวลา บ่ายสองโมง ให้รีบปิดฝาท่อ เดี๋ยวจะไม่สวยงาม มันเอาแค่ความสวยงามแต่3ชีวิตอยู่ข้างล่างชั้นใต้ดิน ร้อนๆในเดือนเมษาตอนบ่ายๆพี่น้องลองคิดดู ฝาท่อโดนปิดลงไป นะฮะ หลังจากนั้นบ่ายสองผ่านไป ประมาณบ่ายสองครึ่ง นะครับ <coughs> มี สายทางการแจ้งมาว่า ไอ้พวกตัวเหี้ยย้ายถิ่นฐานการเสด็จของมันการดำเนินการของมัน นะครับ จากถนนแจ้งวัฒนะไปถนนงามวงวาน และตำรวจเนี่ยที่สั่งให้ปิดฝาท่อตรงนั้นน่ะ ก็ไม่ได้สนใจเลย ต้องรีบนะรีบเคลียร์เส้นทางแล้วรีบวิ่งไปเลยทั้งที่เลิกแล้วน่ะงานมันเลิกแล้วแทนที่จะแบบเอ้ยเขาไม่ได้ผ่านมาทางนี้แล้วเปิดฝาท่อแล้วช่วยพวกนั้นมาเขาก็ต้องรีบเพื่อในฐานะไอ้หน้าที่การงานของเขา วิ่งเอามอเตอร์ไซค์เนี่ยวิ่งออกไป เพื่อไปเปิดฝาท่อไอ้เพื่อไปรับไอ้ตัวเหี้ยผ่านไปทางถนนงามวงวาน อีกท่อนหนึ่ง โดยลืมเปิดฝาท่อให้พวกเนี้ย 3ชีวิต3ชีวิต นะครับ3ชีวิต เสียชีวิต ทั้งหมด นะครับเขาวอนให้ตำรวจช่วยเปิดฝาท่อแต่ตำรวจไม่เปิดฝาท่อแต่เรื่องนี้ผมไม่ได้เน้นย้ำที่ตำรวจ นะครับผมไม่ได้เน้นย้ำเลยเพราะตำรวจอาจจะรีบด้วยหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่แต่ผมเน้นย้ำว่าระบบเหี้ยเนี่ยต้องหมดไปจากประเทศไทย ระบบเหี้ยเนี่ยต้องหมดไป นะครับทำให้3ชีวิตแล้วลูกเมียเขาอ่ะจะต้องมีใครจะต้องดูแลอีก ท่านผู้ชมลองคิดดูสิครับ สวัสดีครับภาษาญี่ปุ่นนี่น่าจะเป็นพี่ดำแน่ๆเลย <laughs> นะผมนี่ฟังเรื่องนี้มาเมื่อกี้นี่เองครับ นะฮะจาก การแชร์แล้วก็จากสหายหลายท่านนะครับ ไม่เจาะจงท่านใดนะครับ แชร์เข้ามา ผมฟังเนี่ยแบบผมรู้สึกแม่งมันเหี้ยเหี้ยแบบ เหี้ยจริงๆอ่ะนะมันจนทนไม่ไหวรับไม่ได้ฮะ ระบบนี้มันต้องหมดไปจากประเทศไทยอ่ะ แล้วคิดดูสิตำรวจมันก็ต้องรีบวิ่งออกไปโดยภาระหน้าที่ จนมันลืมทิ้ง3ชีวิตอ่ะคนที่เขาซ่อมสายเคเบิลโทรศัพท์อยู่ข้างล่าง ท่านผู้ฟังคิดเห็นยังไงครับกับเรื่องนี้ เรื่องนี้พอได้รับมาเนี่ยผมต้องขยายนะฮะและการขยายของผมก็มีทางเดียวจากสื่อออนไลน์เท่านั้น ไม่มีทางอื่นเลย สรุปนะฮะสรุปก็คือ หลังจากนั้นหัวหน้างานก็คงเป็นคนไปรับ ศพออกมาทั้ง3ศพ เพื่อสังเวยให้ไอ้พวกเหี้ยจะเสด็จ มันสมควรไหมพี่น้อง มันสมควรหรือยัง ที่เอาตรงเนี้ยจะต้องหลุดออกจากไอ้ประเทศที่เหี้ยอย่างเงี้ย นะครับ ผมก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรเล่าอะไรนักหนาเพราะว่าผมมันสาย hardcore จับกษัตริย์ตัดคอเท่านั้นนะครับรายการผม ไม่มีช่องทางอื่นนะครับพวกเราจะต้องย้อนรอยให้เหมือนปฏิวัติฝรั่งเศสให้ได้ รายการผมถึงหนึ่งไม่ค่อยจะ มีคนนิยมเพราะว่าผมนิยมความรุนแรง พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนบ้านะฮะ ที่จะห้ำหั่นกันอย่างเดียว แต่เมื่อผมโดนกระทำมาตั้งแต่ปี53ที่ผมโดนยิง ในพี่น้องเสื้อแดงด้วยกัน และที่ผมต้องหนีหัวซุกหัวซุนเนี่ย ตอนนี้บ้านช่องก็กลับไม่ได้พาสปอร์ตก็โดนตัด ต้องมาอยู่ในต่างประเทศคนเดียวเงียบๆเหงาๆ มันทำให้เรารู้สึกเลยว่าการที่มีระบบ พวกเหี้ยเนี่ยจังไรเนี่ยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันต้องหมด เหมือนทนายอานนท์บอกต้องให้เหลือข้อเดียวซะแล้ว นะครับมันไม่ได้มองเห็นประชาชนเนี่ย เป็นประชาชนมันไม่ได้มองมนุษย์เหมือนกันเท่าเทียมกันมันมองมันคือใครก็ได้เจ้าเหนือหัวพวกเราไอสัตว์พวกข้างเจ้าไอพวกเหี้ยจังไร กูแม่ง ยิ่งคุยยิ่งของขึ้นยิ่งมาฟังเรื่องตรงเนี้ยโอ้โหแบบพี่น้องลองคิดดูดิครับ3ชีวิตที่อยู่ชั้นใต้ดิน ต้องสังเวยแค่ไอ้พวกเหี้ยเสด็จ ไอ้พวกเหี้ยนี้เดินทางเนี่ย ทำให้3ชีวิต ร่างไร้วิญญาณที่จะต้องเอาออกมาจากท่อเพราะเขาเป็นช่าง ซ่อม แล้วมันไม่ได้ลืมด้วยนะมันไม่ได้ช่วยเพราะมันคิดว่าต้องไปรับใช้เจ้าก่อน เพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้มันไม่ได้เกิดมาจากตำรวจ มันเกิดมาจากเจ้า ที่ว่าถ้าเกิดตำรวจไม่ไปเขาก็ต้องเด้งต้องโดนนะฮะ ที่เจแปนแค่แมว คิดข้าง อ๋อติดอยู่ข้างช่องผนังบ้านเจ้าหน้าที่ยังหาวิธีเพื่อช่วยเหลือเลยค่ะการใส่ใจในประเทศที่มีประชาธิปไตยค่อนข้างสูงเขาให้ความสำคัญเท่าเทียมกันหมดถูกต้องครับ เนี่ยผมถึงบอกเนี่ยมันสุดยอดนะฮะ ขนาดแมวติดอยู่ช่องอ่ะแมวหมาใช่ไหมเรายังไปช่วยหมาตกในเราเห็นคลิปบ่อยๆนะในต่างประเทศเนี่ยไอหมาที่เขาตกไปในไอก้อนน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็จะมีโอ้โหหน่วยกู้ภัยนี่เล่นแบบคอปเตอร์มาเลยนะแล้วแบบช่วยดึงหมาออกมาคุณลองคิดดูดิชีวิตหมาชีวิตแมวยังมีค่าความสำคัญ กว่ามนุษย์เชียวหรือ มันเอา3ชีวิตไปสังเวยอยู่ในท่อ ไอ้เหี้ยเพราะแค่มันจะผ่านน่ะไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย เหี้ยกูฟังแล้วของขึ้น จริงๆนะวันไหนนะกูเข้าไปได้นี่นะกูจะบอกโอ๊ยถวายพระพรทรงพระเจริญจงไม่ไอ้สัตว์ละกดตุ้มแม่งเลยเหี้ยกูยอมสละชีวิตกูไอ้สัตว์ ให้พวกมึงชิบหายกันให้หมดไอ้ชาตินรก ไอ้ราชวงศ์หัวควย ไปโกงเข้ามาไอ้สัตว์ ทำร้ายฆ่าประชาชนทุกรุ่นมาที่เขามาเรียกร้อง กูนี่แหละจะตัดคอพวกมึง เหี้ย ตัดคอศาลตัดคอแม่งให้หมดไอ้ทหารระยำส้นตีนที่แม่ง มีแต่ความไอ้เอาเปรียบเอารัด คิดถึงแต่ตำแหน่งรับใช้ นายควยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์นายสั่งเนี่ยจับแม่งมาตัดคอให้หมด เพราะนั้นรายการผมมีทางเดียวนะครับไม่มีทางอื่นนะครับผมไม่เชื่อนะฮะ แต่น้องๆอ่ะเขาเดินกันสวยงามมากนะครับน้องๆตอนนี้เขาเดินกันน่ารักมากนะฮะด้วยวิธีการของเขาน่ารักมากนะครับมาอีกแล้วนะครับคุณภาพชีวิตประชาชนภายในประเทศกะลาแรงแดนตอแหลเหมือนหมาจรจัด ข้างถนนประเทศกูมีถูกต้องครับและประชาชนเนี่ยที่มันไปกรีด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 สลบเนี่ยมันยังไม่รู้เลย มันยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าจริงๆแล้วมันชีวิตมันมีคุณค่าน้อยกว่าหมาเยอะเลย ไอ้เหี้ยสวัสดีค่ะดีใจที่ได้รับฟังสด จากคุณเข้าใจความรู้สึกของคุณดีสุดท้ายมีข้อเดียวเท่านั้นมองไม่เห็นทางออกจริงๆแม่ขอบคุณมากนะครับ <laughs> ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ไม่หรอกครับเพราะว่าเราต่อสู้มานานนะฮะผมต่อสู้มานานผมเลยมองแบบนั้นแต่น้องๆอ่ะเขาก็น่ารักดีเขาก็บอกว่าเขาก็ต่อสู้ไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าน้องๆแกยังมีอนาคตและมีเวลาที่จะต่อสู้กับไอ้พวกเหี้ยนี้ระบบชาติชั่ว นะฮะ เขายังมีเวลา แต่อย่างผมเนี่ยมันหมดเวลาแล้วอย่างเราตอนนี้เราก็ มีแค่กำลังใจให้กันและกันแล้วก็อาจจะมี เป็นพ่อน้ำเลี้ยงให้กับน้องๆนะฮะโอนให้ทรายให้ไผ่อะไรพวกเนี้ยช่วยเหลือน้องๆเข้าไปเราทำได้กันแค่นั้นจริงๆ นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับแหมที่มาเข้าใจนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหผมฟังเรื่องนี้แม่งจี๊ดอะจี๊ดแบบมันขึ้นอะผมบอกเฮ้ย จริงๆผมไม่ได้มาอยากจัดมานั่งอะไรกับน้องๆในวันที่เขากำลังที่จะไปเดินไปลุยกันในม็อบเบิ่มๆวันนี้นะฮะแต่ว่าวันนี้มีเรื่องจริงๆที่ว่ามันต้องคุยต้องเคลียร์พอฟังมาแล้วแบบ มันเจ็บจี๊ดอะพี่น้องลองคิดดูถ้าเป็นเมียเป็นลูกที่เขาต้องการขอความช่วยเหลือจากพ่อเขา ร่างไร้วิญญาณที่อยู่ ข้างในท่อ ฟังแล้วมันหดหู่ หดหู่มากๆ ผมอยากให้พี่น้องเข้าใจนะฮะ ไอ้ระบบเหี้ยนี่มันต้องระเบิดพลีชีพอย่างเดียวนะครับ ไม่มีทางอื่น นะครับผมไม่เห็นทางอื่นเพราะผมต่อสู้มานานนะครับ แต่น้องๆเขาอะเดินถูกทางแล้วนะครับแต่รายการผมเนี่ยค่อนข้างจะ hardcore นะครับอาจจะไม่ค่อยมีท่านผู้ฟังเข้ามาสักเท่าไหร่เพราะว่าคนที่เขาจะเข้ามาแล้วก็ มองดู ในแง่ของสไตล์อย่างผมเนี่ยมันน้อย นอกจากคนที่สายมาออกไปรบแล้วก็อุ้มร่าง โชคเลือดของเพื่อนๆเราขึ้นรถมูลนิธิปอเต็กตึงไปเนี่ย เข้าไปโรงพยาบาลมั่งไปตายโรงพยาบาลมั่งตายกลางทางมั่งอะไรพวกเนี้ยถึงจะเข้าใจนะฮะแต่น้องๆอ่ะตอนเนี้ยเขาไม่เข้าใจหรอก แต่เราก็ไม่ว่าเขาเขากำลังเดินทางได้สวยงาม สวยงามมากๆแล้วเดินได้ดี นะฮะต้องชื่นชมนะครับแล้วก็อยากจะให้กำลังใจกับน้องๆนะฮะแล้วก็ไอ้พวกเสื้อแดงควายควายทั้งหลายนะฮะซึ่งผมมันก็เป็นเสื้อแดงคนหนึ่งนะแต่ผมไม่ใช่แบบพวกไอ้นปชควายควายบางคนเนี่ยมาเฮ้ยทำไมแม่งไม่ทันใจเหมือนผม เนี่ยแม่งเหมือนเขาอะแม่งทำไมไม่ทันใจแต่จริงๆถ้าเรามาย้อนดูไอ้เฮียระบบเฮียเนี่ยระบบจังไรเนี่ยมันฝังรากลึกมา88ปีไอสัตว์มึงจะให้น้องๆเข้ามาเคลื่อนไหว88วันแล้วล้มระบอบเฮียนี้ได้เหรอ มึงต้องคอยให้กำลังใจเขาคอยประคับประคองเขา คอยส่งเงินส่งเบี้ยบ้ายรายทางเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้เขาในอายุอย่างกูเนี่ยกูไม่สามารถไปทำอะไรได้ แต่ขอโทษผมยังจับปืนได้อยู่ แล้วมึงให้คนเนี่ยเขากดขี่มึงมาเป็นร้อยร้อยปีมึงทนได้และถามหน่อยนะว่าน้องๆเนี่ยเขาเพิ่งมาต่อสู้3 เดือน4 เดือนมึงจะไปให้เขาเผด็จศึกเอาตามใจมึงเหรอไอ้เหี้ย มึงต้องให้กำลังใจเขาแล้วคอยเป็น โซ่ทองคล้องใจเป็นผนังกำแพงเหล็กให้เขาคอยรักษาดูแลน้องๆเขา คอยส่งเสริมเขาห่วงใยเขาไม่ใช่มานั่งด่าเขาไม่ใช่มานั่งว่าเขา นะครับเพราะฉะนั้นพอผมฟังเรื่องนี้แม่งจี๊ดอ่ะไอ้เหี้ยแม่งจี๊ดขึ้นอ่ะแบบไม่ได้ไอ้สัตว์ วันนี้กูต้องเปิดอ่ะ แล้วถ้าลองคิดดู คนที่มีปัญหาที่ผ่านมาคือใครพวกผู้ใหญ่ทั้งนั้น นะไม่ใช่น้องๆเลย จนกระทั่งเนี่ยมีคุณแขคำปากาแกยังมาบอกเลยแกยังบอกผ่านสื่อเลยแกบอกว่าถ้าเกิดน้องๆทำสำเร็จเนี่ยนะพวกเราอ่ะต้องเป็นหนี้ชดใช้น้องๆเขา สร้างระบบกันมาเนี่ยเป็นเพราะไอ้พวกไอ้คนแก่ๆอย่างรุ่นนี่แหละ50-60 รุ่นน่ะ ไปสู้แล้วก็ถวายไอ้ซูเอียกับเจ้าไปนั่งไอ้ เลียกระโปกเจ้ากันอยู่เนี่ย แม้กระทั่งไอ้พวกนปชไอ้เหี้ยแดงเป็นรักษาพระองค์ไปแล้วไอ้สัตว์ พวกเหี้ยเนี่ยต่อสู้แบบเนี้ยมันทำให้ มันต้องตกมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน แล้วมึงจะให้น้องๆเนี่ยเขาต่อสู้แป๊บเดียวแล้วมึงไปชนะทั้งหมดเหรอไอ้ควาย มึงคิดผิดแล้ว นะพวกเราตอนนี้ต้องเป็นกำลังใจนะมีทุนเท่าไหร่เนี่ยเราส่งไปให้น้องๆกันส่งให้ทรายเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้เขาไปทำอาหารเราช่วยเขาได้เท่านั้นแต่ถ้าผมเป็นรอดเข้าไปได้นะผมจะบอกโอ๊ยถวายพระพรถวายพรไอสัตว์แล้วกดตุ้มแม่งเลยเฮีย กำ M67 ไว้เนี่ยในมือเลย ถอดสลักระเบิดไว้สัก2ลูกอยู่ในตัวเนี่ย โอ้ซาบซึ้งน้ำหูน้ำตาไหลสัตว์แล้วกดระเบิดไปกับพร้อมกับมันเลย จริงๆมีทางเดียวเท่านั้น ยิ่งได้ฟังเรื่อง3ชีวิตที่อยู่ใต้เนี่ยเพื่อสังเวยให้กับแค่ไอ้พวกเหี้ยผ่านไปเนี่ย แม่งผมฟังแล้วแม่งเลือดขึ้นหน้าไอ้เหี้ย เพราะว่าเรื่องแบบนี้ยังมีสาระมากกว่ามานั่งถลกถกเถียงกันด่ากันไปด่ากันมาเหี้ยแม่งไร้สาระ ฝุ่นพวกฝุ่นน่ะต่างๆเนี่ยผมแม่งไม่เอามาใส่ใจ เหมือนเมื่อกี้เนี่ยท่าน คุยกับโอ้พี่ดำอยู่กับชั่วโมง <coughs> พี่ดำแกมีอะไรดีๆเยอะนะฮะแต่บางทีแกบอกอ่ะขอเก็บตัวเงียบๆก่อนเขาเรียกถ้าเป็นภาษาจีนเขาเรียกเจียป้าบอดสื่อ <laughs> แกว่งตีนหาเสี้ยนนะแกก็เลยบอกอ่ะไม่เป็นไรผมก็บอกไม่เป็นไรพี่ดำนะแต่เมื่อกี้เนี่ยพอผมฟังเรื่องนี้แบบ รายการนี้ผมต้องเปิดจริงๆนะครับเพื่อถ่ายทอดแม้ว่า เรื่องราวต่างๆตรงนี้นะครับ มันจะผ่านมาแล้วก็ตามแต่เมื่อ20 ปีก่อน นะฮะแต่มันไม่สมควร นะครับไม่สมควรที่มันจะเกิดเรื่องแบบนี้กับประเทศที่เหี้ยแบบนี้เลย นะครับพ่อแม่พี่น้องของเรา นะครับ ขอความกรุณานิดนึงนะครับช่วยๆกันนะฮะ ส่งเสริมให้น้องๆให้เขามีกำลังใจนะครับไม่ใช่มานั่งตัดแข้งตัดขาด่ากันนู่นนี่นั่นไม่มีประโยชน์นะครับ มองไปข้างหน้าพร้อมๆกัน เราจะจับมือและก้าวเดินต่อไปพร้อมๆกันเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงนี้เป็นเพลงปิดท้ายรายการนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผม ฟังแล้วแบบ ฟังเพลงนี้แล้วแบบเมื่อกี้นะฟังไอ้เมื่อกี้เนี่ยเรื่องเมื่อกี้แล้วมันแหมมันเลือดขึ้นหน้าจริงๆนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ น่าจะได้นะ น่ะมาละ น่าจะอ่ะโอเคนะครับเป็นเพลงปิดท้ายรายการวันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องไปช่วยร่วมกันให้กำลังใจกันนะครับ อาจจะเปิดไม่จบเพลงนะฮะเดี๋ยวจะอาจจะโดนลิขสิทธิ์นะครับ สมัยก่อน เคยกล่าวหาว่าวัยรุ่นเป็นตัวปัญหาต่อชาติตลอด สมัยนี้คนแก่ๆเป็นปัญหาของประเทศชาติ <laughs> ถูกใจจริงๆนะโอเคนะครับลากันด้วยความเพลงนี้นะครับ
สามัญชน
ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคอมเมนต์
ยังรอ
แล้วมีโอกาสเดี๋ยวได้เจอกันใหม่ครับ
หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ดวงด วยังประกายทอแสงจะรันแรงยามมืดมนบนฟ้าไกล ใจเรารวมประสานศรัทธามันสู้ถึงวันเราได้ชัย ดังเสียงกลองและเป่าร้องว่าไม่ยอมให้ผู้ใด มาทำลายริดรอนสิทธิเสรี ที่เรามีตราบที่เรายังหายใจ เดินก้าวไป
เราคือเพื่อนกัน
วิธีกำจัดเพื่อนที่ไม่ชอบขี้หน้า ส่งคลิปการเมืองให้ มันก็จะหายไปหมดเลยมันกลัว <laughs> โอเคครับ ไปแล้วโชคดีครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคอมเมนต์ มีโอกาสเดี๋ยวได้เจอกันใหม่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการถ่ายทอดของน้องๆกันนะครับวันนี้ เชิญพบกับคลิปน้องๆรายการสดเยอะแยะนะครับ